เขาว่ากันว่าแว่นตา Progressive เป็นแว่นสำหรับคนที่ขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้วแว่น Progressive ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ที่ไม่อยากใส่ๆถอดๆแว่น หรือระหว่างวันมีกิจกรรมหลายอย่างที่ต้องทำ การเปลี่ยนแว่นไปมา จึงทำให้ไม่สะดวกและเสียเวลา เพราะแว่นตา Progressive จะมอบความสะดวกสบายให้กับผู้สวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ขับรถ อ่านหนังสือ อ่านไลน์ หรือนั่งอยู่หน้าจอคอม ถึงแม้จะต้องออกกลางแจ้ง แว่นตา Progressive ยังสามารถเคลือบสารปรับเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติเมื่อเจอกับ UV แถมยังป้องกันดวงตาจากแสงสีฟ้าด้วยนะคะ และข้อดีอีกอย่างนะคะ ไม่ต้องไปวัดสายตาบ่อยๆ เพราะแว่นตา Progressive ยังสามารถถนอมสายตาได้ดีกว่าด้วยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ